ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตบอสใน map Shindo และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหา10หาง ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคฮะทุกคนฮะทุกคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่า skill ของตระกูลเจรามังกิ limited เนี่ยมันมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ถ้าอยากรู้เนี่ยเราก็ไปดูกันเลย ไอไอไอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนี่เหล่านินจาของเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมก็จะมารีวิวบัตรลายใหม่นั่นเองจะเรียกว่าบัตรลายใหม่ก็ไม่ใช่นะฮะเอาเป็นว่าเรียกเป็นบัตรลายย้อมแมวก็แล้วกันนะครับก็คือเจรามากิสีฟ้านั่นเองนะฮะทุกคนครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีทั้งสีธรรมดาแล้วก็สีฟ้านั่นเองนะครับเจรามากิ limited นะฮะทุกคนครับมันก็จะมีโอกาสออกอยู่ที่1/200นะฮะนี่1/200 ก็เอาจริงๆแล้ว ก็ไม่ได้ต่างกับอันธรรมดาเท่าไหร่นะแค่30เองนะฮะทุกคนครับโอเคฮะทุกคนเราไปทำความรู้จักบัตรลายกันดีกว่านะครับนี่ก็เปรียบเทียบกันเลยนะครับทุกคนเรื่องไอคอนเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับเพราะว่ามันเป็น limited นั่นเองโอเคเรามาดูกันที่ skill แรกนะครับ skill แรกนะครับจะใช้จักระนะครับอยู่ที่ 23,000 cooldown 23 วิ skill ที่2นะครับใช้จักระ 20,000 cooldown 23 วิแล้วก็ skill ที่3นะครับใช้จักระ 30,000นะครับ cooldown 26 วิแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมีโหมดมาให้เราเล่นกันด้วยนะครับทุกคน โอเคนะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราก็มารีวิวกันเลยดีกว่านะครับมาถึงนะครับเราก็มา test skill กันก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวผมนะครับจะใช้ skill ให้ทุกคนดูก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายทีหลังนะครับว่าแต่ละ skill เนี่ยมี passive ยังไงมีความสามารถพิเศษยังไงนะฮะโอเคเรามาดูกันที่ skill V นะครับทุกคน skill V นะครับถ้าปล่อยใส่คนเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ นี่มันจะเสกแท่นหินออกมา stun ศัตรูแบบนี้เลยนะครับต่อไปนะครับก็คือ skill B นะครับ skill B ครับทุกคน นี่ skill B นะครับนี่ skill B ก็คือมันจะเป็น skill ที่เอาผมนะครับไปรัดศัตรูนั่นเองต่อไปครับทุกคน skill สุดท้ายครับ skill N นะครับนี่ครับทุกคนผสานอินแล้วก็ พ่นน้ำลายเอ้ยไม่ใช่น้ำมันนะครับน้ำมันคางคก นี่โอ้โห ประมาณนี้นะครับ skill ทุกคนครับ skill V เนี่ยมันใช้ได้2แบบครับ คือแบบแรกนะครับ ก็คือปล่อยใส่ศัตรู แต่แบบที่2นะครับก็คือการกางอาณาเขตนะฮะถ้าศัตรูอยู่ไกลเนี่ยเรากางอาณาเขตแบบนี้ได้ครับ เอา <laughs> ทุกคนนะฮะคือว่าอันนี้มันผิดพลาดนะครับศัตรูโอ้มันอยู่ในระยะการโจมตีเหมือนกันนะฮะคือ skill แรกเนี่ยระยะการโจมตีก็ไวอยู่เหมือนกันนะ คือแบบไกลนะขนาดนี้ตรงนี้ยังโดนนะครับทั้งไวแล้วก็ไกลด้วยอันนี้จะเป็นสีธรรมดานะครับที่น้องเขาปล่อยออกมาเมื่อกี้เนี่ย โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปลองแบบใช้ไกลๆดูนะครับคือมันจะกางอาณาเขตนะทุกคน skill V นี่ทุกคนครับเห็นไหมมันจะเป็นกางอาณาเขตแบบนี้เลยเป็นแบบแท่นหินใหญ่ๆนะฮะคืออันนี้เนี่ยเราเข้าไปอยู่ข้างในนะครับเราก็จะสามารถป้องกันศัตรูได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราปล่อยใส่ศัตรูโดยตรงเลยเนี่ยมันก็จะเป็นก้อนหิน stun แบบที่ทุกคนเห็นเลยโอเคครับทุกคนฮะต่อมาครับเราก็มาดูในเรื่องของโหมดกันบ้างดีกว่านะครับกด C ค้างครับเพื่อทำการเปิดโหมดนี่ครับทุกคนเปิดโหมดมาแล้วนี่ก็คือหน้าตาของโหมดนั่นเองนะฮะจะมีหน้ากากนะครับที่เป็นสีม่วงพาสเทลนะฮะแล้วก็จะมีผ้าคลุมเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีม่วงพาสเทลอีกเหมือนกันนะฮะตระกูลนี้เนี่ยมันเป็นของคาชินโคจิหรือเปล่าครับคาชินจาชินนะครับจาชินโคจิถ้าเรียกผิดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะฮะคือมันไม่ใช่ของจิระยะนะทุกคนสังเกตจากกบนะครับกบเนี่ยมันจะเป็นในภาคของบูรุโตะนะฮะต่อมานะครับเรามาดู stat กันบ้างดีกว่าจักระนะครับจะบวกอยู่ที่ 2,500 นะครับนิน 2,600 หมัด 3,000 นะครับแล้วก็เลือด 2,700 นั่นเองนะฮะทุกคนครับโอเคเรามาดูการตีธรรมดาของโหมดนี้กันดีกว่าครับทุกคนครับการตีธรรมดาครับ อู้ทุกคนครับอุ้ยการตีธรรมดานะครับมันจะเป็นแบบตีเป็นลูกไฟนะทุกคนนี่มันจะตีเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหมฟึบฟึบฟึบถ้าเป็นธรรมดานะครับมันจะตีเป็นแบบน้องเมื่อกี้เลยนะอันนี้นะครับจะเป็นสี limited จะเป็นไฟสีฟ้า ศัตรูนะครับจะติดกระเด็นแล้วก็ติดสถานะ burn ด้วยนะครับทุกคนดูครับปึ๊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 บ แบบนี้เลยเฮ้ยก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับเอาไปฟาร์มก็น่าจะดีนะเอาไว้ผลักมอนนะครับไม่ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับเรามาดูท่าวิ่งกันดีกว่าท่าวิ่งนะครับก็วิ่งปกติเลยนะทุกคนไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะครับเฮ้ยทุกคนครับอ๋อเขามีการหลบ auto นะครับเห็นไหม คือว่าเขาหลบ auto นะทุกคน นี่นี่ก็คืออีกหนึ่งข้อดีนะครับแล้วก็ท่ากันครับท่ากันนะครับก็ปกติเลยนะครับแล้วก็ท่าหลบครับ ท่าหลบก็เป็นการ warp ธรรมดาทั่วไปเลยนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับนั่นก็คือบินได้หรือเปล่าบินไม่ได้นะครับทุกคนครับกระโดดได้แบบปกติอย่างเดียวนะฮะไม่สามารถบินได้นะครับต่อมานะครับก็คือ skill E นะครับ ตระกูลนี้นะครับจะไม่มี skill E นะฮะทุกคนครับต่อไปก็ skill Q ครับ นี่ skill Q ครับเป็นการเรียกกบออกมากดคลิกนะครับนี่กดคลิกเพื่อทำการโจมตีแบบนี้ได้แล้วก็ skill คลิกขวา C นะครับ skill คลิกขวา C ครับจะเรียกเป็นกบอีกตัวหนึ่งนะฮะสามารถเหยียบเพื่อทำ damage ได้ด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนคราวนี้นะครับผมจะมาไล่อธิบายแต่ละ skill เลยละกันว่ามีความสามารถพิเศษยังไงนะครับเอาแบบละเอียดเลยนะฮะก็คือ skill แรกเนี่ยมันสามารถนี่นะครับ stun ศัตรูได้แบบนี้เลย ก็คือระยะมันไกลนะครับ skill นี้ระยะไกลมากแล้วถ้าสมมุติว่าเราใช้อยู่ไกลๆเนี่ยเราก็จะเป็นแบบว่ากางอาณาเขตแทนนะฮะจากจะไปใส่ศัตรูเนี่ยมันจะเป็นกางอาณาเขตแบบก้อนหินใหญ่ๆเลยเพื่อการศัตรูนะครับเข้าถึงตัวเรานั่นเองนะฮะทุกคนครับนี่นะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะกางอาณาเขตให้ดูครับกางอาณาเขต ฟึ่ม อุ้ยทุกคนครับเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมศัตรูอยู่ตรงนั้นก็โดนอ่ะ <laughs> เฮ้ยใช่ครับทุกคนเหมือนจะโดนนะอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นบั๊กหรืออะไรหรือเปล่าหรือน้องเขาอาจจะตีกันเองนะฮะโอเคครับทุกคนครับต่อมานะครับความสามารถพิเศษของ skill ที่2นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับ นี่แค่เอาผมนะครับไปรัดศัตรูแล้วก็จับทุ่มพอทุ่มเสร็จแล้วเนี่ยศัตรูก็จะติดสถานะล้มนะครับต่อไปนะครับนั่นก็คือ skill N นะครับ skill N เนี่ยคือเขาจะพ่นไฟอย่างนี้ครับทุกคนนี่แล้วเขาก็จะทำการติดระเบิดนะ ประมาณนี้คือจริงๆไม่ใช่พ่นไฟครับเป็นการพ่นน้ำมันคางคกนะฮะหรือน้ำมันกบเนี่ยใส่ศัตรูแล้วศัตรูนะครับก็จะติดระเบิดไว้กับตัวด้วยนะฮะพอระเบิดมันทำงานนะครับศัตรูก็จะติดสถานะเผาไหม้นั่นเองนะฮะทุกคนต่อมานะครับนั่นก็คือ skill Q ครับ skill Q เนี่ยเรียกกบออกมาคลิกทีนึงครับนี่เพื่อทำการโจมตีเป็นกระสุนวงจักรนะฮะต่อมานะครับนั่นก็คือ skill คลิกขวา Q ครับคลิกขวา Q เหยียบเพื่อทำ damage ได้นะครับแล้วก็กดอีกทีนึง กดอีกทีนึงนะครับมันเหมือนจะเป็นการ เอากระสุนวงจักรอีกรูปแบบหนึ่งออกมานะฮะทุกคนฮะของเจรามากินะครับมันจะมีแค่โหมดเดียวเท่านั้นนะฮะมันจะมีแค่โหมดเดียวโอเคเรามาดู skill คลิกขวา C กันใหม่ดีกว่านะครับทุกคนครับ skill คลิกขวา C ครับนี่กดทีนึงครับกดใส่ศัตรูมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่มันก็จะเป็นกระสุนวงจักรอีกหนึ่งรูปแบบนั่นเองนะนี่ครับแล้วก็ skill Q ก็เหมือนกันครับเสกกบเหยียบทำ damage ได้คลิกทีนึงครับก็จะเป็นกระสุนวงจักรเหมือนกันนะฮะ โอเคครับทุกคนคือว่าตระกูลนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็มีเท่าที่ทุกคนเห็นเลยครับ skill แรกครับ stun skill ที่2นะครับจับยกแล้วก็ทุ่มนะครับแล้วก็ skill ที่3นะครับ skill ที่3ก็เป็นการพ่นน้ำมันคางคกหรือน้ำมันกบแล้วก็ติดระเบิดติดสถานะล้มแล้วก็ติดสถานะเผาไหม้แบบนี้ แล้วก็ต่อมานะครับทุกคนครับก็คือ skill คลิกขวา C นะครับนี่กดคลิกทีนึงเป็นกระสุนวงจักรแบบนี้แล้วก็ skill Q ครับเสกกบออกมาแล้วก็กดคลิกทีนึงนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเคฮะทุกคนครับในการรีวิวเจรามากิ Limited เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ยประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนครับถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ